เฮ้ย ลองจินตนาการถึงช็อตที่ลูกฟุตบอลพุ่งเข้าประตูแบบเต็มแรง แล้วอยู่ๆก็มีมือคู่หนึ่งปัดป้องมันไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ นั่นแหละครับ ความรู้สึกที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต้องอ้าปากค้าง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Hist The World ครับ ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาของตำนานกีฬา สำรวจความเป็นมา ต้นกำเนิด สถิติ และนักกีฬาผู้ยิ่งใหญ่ทั่วทุกมุมโลก ที่ทุกเรื่องราวอ้างอิงจากความจริงเสมอ และวันนี้เราจะมาพูดถึงชายที่ชื่อ GianluigiBuffon ครับ ผู้ชายที่หลายคนยกให้เป็นผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล แต่คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังความสำเร็จและฉายาผู้ถูกสาปของเขาคืออะไร ทำไมเขาถึงเป็นศัตรูที่ซ่อนอยู่ของกองหน้าทั่วโลก เราจะมาไขปริศนาไปพร้อมกัน ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เมืองคาราราประเทศอิตาลี เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่ซ่อนเร้น เขาชื่อ GianluigiBuffon หรือที่คนเรียกกันติดปากว่าจีจี หลายคนอาจไม่รู้ว่าตอนเด็กๆ จีจีไม่ได้อยากเป็นผู้รักษาประตูเลยด้วยซ้ำ เขาเริ่มต้นจากการเป็นกองกลางตัวรุกที่มีความสามารถในการยิงประตู แต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับเขาในวันที่เพื่อนร่วมทีมผู้รักษาประตูบาดเจ็บ ทำให้เขาต้องจำใจสวมถุงมือลงเฝ้าเสาแทนในวัยเพียง สิบสาม ปี เขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ครั้งแรกที่เขาสวมถุงมือ ความรู้สึกมันแปลกใหม่ แต่เมื่อลูกบอลพุ่งเข้าหาประตู สัญชาตญาณบางอย่างก็ถูกปลุกขึ้นมา เขากลายเป็นปราการด่านสุดท้ายที่ไม่มีใครทะลวงผ่านไปได้ โค้ชของทีมถึงกับอึ้งในความสามารถที่เหนือธรรมชาติของเด็กหนุ่มคนนี้ การตัดสินใจเปลี่ยนตำแหน่งจากกองกลางมาเป็นผู้รักษาประตูอย่างถาวรจึงเกิดขึ้นในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี บุฟฟ่อนก็ได้ประเดิมสนามกับสโมสรปาร์ม่าในศึกเซเรียอาลีกสูงสุดของอิตาลี นัดนั้นปาร์ม่าต้องเจอกับเอซีมิลาน ทีมยักษ์ใหญ่ที่เต็มไปด้วยกองหน้าระดับโลกอย่างโรแบร์โต บาโจและจอร์จเวอร์อา ใครจะไปคิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะสามารถเก็บคลีนชีทได้ในนัดประเดิมสนาม มันคือจุดเริ่มต้นของตำนานจริงๆครับ ความสามารถของบุฟฟ่อนไม่ใช่แค่การเซฟลูกยิงธรรมดา แต่เขามีสิ่งที่เรียกว่าพลังจิตในการอ่านเกม เขารู้ว่ากองหน้าจะยิงไปทางไหนจะพุ่งไปทางไหน เขาอ่านทางได้ขาดลอย ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วหรือปฏิกิริยาเท่านั้น แต่คือการใช้สมองและประสบการณ์ เขาขึ้นชื่อเรื่องการเซฟลูกจุดโทษได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าระดับโลกคนไหนก็ตามที่ต้องเผชิญหน้ากับบุฟฟ่อนในระยะ หนึ่งร้อย พวกเขาจะรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนมีศัตรูที่ซ่อนอยู่ คอยจ้องจับผิดอยู่ตลอดเวลา หลายครั้งที่บุฟฟ่อนทำให้นักเตะฝั่งตรงข้ามต้องอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยการปฏิเสธประตูแบบเหลือเชื่อในจังหวะสำคัญ นี่คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากผู้รักษาประตูคนอื่นๆ ปี สองพันหก คือปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตค้าแข้งของบุฟฟ่อน เขานำทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก ที่เยอรมนีมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ตลอดทัวร์นาเมนต์นั้น บุฟฟ่อนแสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ไม่มีใครสามารถทะลวงแนวรับของอิตาลีและประตูของบุฟฟ่อนไปได้ง่ายๆ เขาเสียไปเพียงสองประตูเท่านั้น ตลอด เจ็ด นัด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการทำเข้าประตูตัวเอง และอีกลูกคือลูกจุดโทษ ลองคิดดูสิครับ กองหน้าจากทั่วทุกมุมโลกพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเอาชนะผู้ชายคนนี้ แต่เขากลับเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งที่สุด มันไม่ใช่แค่ความสามารถเฉพาะตัว แต่คือความเป็นผู้นำ แรงบันดาลใจ และมุ่งมั่นที่ไม่เคยลดลง บุฟฟ่อนไม่ได้เป็นแค่ผู้รักษาประตูเก่งๆคนหนึ่ง แต่เขาคือสัญลักษณ์ของความยั่งยืน ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีในอาชีพค้าแข้งเขาคว้าแชมป์เซเรียอามานับครั้งไม่ถ้วนกับยูเวนตุส แม้กระทั่งเมื่อยูเวนตุสต้องตกชั้นไปเล่นในเซเรียบี เขาก็ยังคงอยู่กับทีม ไม่ทิ้งสโมสรไปไหน นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่รักและเคารพจากแฟนบอลทั่วโลก เขาคือผู้เล่นที่ยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลมาอย่างยาวนาน นานจนบางครั้งเราลืมไปว่า เขาเล่นมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เขาท้าทายกฎเกณฑ์ของอายุ ท้าทายข้อจำกัดทางร่างกาย และยังคงแสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าผู้รักษาประตูอายุน้อยหลายคน นี่คือสิ่งที่ทำให้เขามีฉายาว่า ผู้ถูกสาป สาปให้เป็นตำนานที่ไม่มีวันถูกลืม แต่ถึงแม้จะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นบาดแผลในใจของบุฟฟ่อนและแฟนบอลทั่วโลก คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เขาเข้าชิงถึง สาม ครั้ง แต่ก็ต้องอกหักทุกครั้ง หลายคนมองว่านี่คือคำสาปของบุฟฟ่อน เขาคว้ามาแล้วทุกแชมป์ยกเว้นแชมป์นี้ ในนัดชิงปี สองพันสิบเจ็ด กับเรอัลมาดริด บุฟฟ่อนพยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่ก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของคู่แข่งได้ เขาเคยกล่าวว่า ผมคงต้องตายก่อนถึงจะรู้ว่าการคว้าแชมป์นี้มันรู้สึกยังไง คำพูดนี้แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาอันแรงกล้า และความเจ็บปวดที่ยังคงฝังอยู่ในใจเขา มันคือศัตรูที่ซ่อนอยู่ เส้นทางอาชีพของบุฟฟ่อนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เขาต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายมากมาย ทั้งอาการบาดเจ็บ ความกดดัน และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไป คือความรักและความมุ่งมั่นที่เขามีต่อฟุตบอล เขามักจะกล่าวว่า ผมเล่นฟุตบอลเพราะผมรักมัน ไม่ใช่เพราะเงินทองหรือชื่อเสียง นี่คือหัวใจของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ เขาแสดงให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข และความกระหายในชัยชนะต่างหากที่ขับเคลื่อนเขาไปข้างหน้า GianluigiBuffon ชื่อนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกตลอดไป ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่ง แต่ในฐานะผู้ถูกสาปที่กลับสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่กว่าใครๆ เขาสอนให้เราเห็นว่า ความพยายาม ความมุ่งมั่น และความรักในสิ่งที่ทำสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง แม้กระทั่งคำสาปที่มองไม่เห็นก็ตาม เขาคือตัวอย่างของนักกีฬาที่แท้จริง เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และนี่คือเรื่องราวของบุฟฟ่อน ผู้เฝ้าประตูผู้ถูกสาปให้เป็นตำนาน ที่เรานำมาเปิดเผยให้คุณได้รู้ในวันนี้ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวของ GianluigiBuffon ตำนานผู้รักษาประตูที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ ผู้เฝ้าประตูผู้ถูกสาปให้เป็นตำนานคนนี้ หรือคุณมีนักกีฬาคนไหนที่อยากให้เรานำเสนอในตอนต่อไป คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์กีฬาที่น่าสนใจแบบนี้อีก กด subscribe ช่อง Sport Hist The World ไว้ได้เลย กดไลค์คลิปนี้ และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ